สวัสดีครับกับบ่ายๆวันจันทร์นะครับ วันนี้เป็นวัน ที่ผมตั้งตารอคอยเลยนะครับ เพราะว่าวันนี้พี่บอยนะครับก็จะเปิด จองนะครับสำหรับหนังสือเล่มใหม่ของเขาครับเป็น box set เลยนะครับ ชื่อว่าหนังสือชื่อว่าถนนพัฒนาการนะครับ ก็วันนี้บ่าย 2:29นะครับ ก็จะมีการเปิดให้สั่งจองทางเพจเขานะครับ พี่บอยวิสุทธ์นะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงกว่าๆยังมีเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามานั่งคุยกัน สักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับ เมื่อวานครับผมไปร้านหนังสือมาอีกแล้วนะครับ ก็ได้เล่มนี้มาครับ แค่คิดก็ผิดแล้วนะครับ ก็เป็นเขาเรียกว่า 50 ความลำเอียงของการตัดสินใจในการลงทุนที่คุณต้องระวังนะครับ ก็ เล่มนี้ผมเห็นนานละนะครับ ผมก็เปิดดูแต่ว่าผมก็ยังไม่ตัดสินใจซื้อนะครับ แต่ที่ผมตัดสินใจซื้อคืออะไรรู้ป่ะ ตรงนี้ <laughs> แค่คำว่าพิมพ์ครั้งที่2แค่นี้เอง ผมว่ามันต้องมีอะไรน่าสนใจ ผมก็เลยซื้อมาอ่านนะครับ แต่ว่ายัง วันนี้ยังไม่ได้แชร์เล่มนี้นะครับ ที่ผมจะมาแชร์วันนี้เล่มนี้ครับ ไอ้ผมอ่านจบมานานแล้วนะครับ สร้างล้านแรก ต้องแหกกฎนะครับ ก็ พี่แพทนะครับ จับคู่กับดร.ต้องนะครับ เล่มนี้นะครับ พี่แพทก็ไม่ แทบจะไม่ได้คุยเรื่องหุ้นเลยนะครับ ก็แต่ก็ ยังมีการลงทุนบ้างนะครับ นิดหน่อยนะครับ แต่อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นความคิดมากกว่านะครับ ว่า จะสร้างเงิน1ล้านบาทแรกเนี่ยต้องมีแนวคิดแบบไหนนะครับ เริ่มต้นยังไงนะครับ ก็ผมว่า สำหรับพี่แพทเขาก็ไม่หนีการลงทุนนั่นแหละนะครับ แต่ว่าเขาก็จะไม่ได้เน้นนะครับว่าต้องลงทุนกับหุ้นนะครับ แต่ว่าก็สองคนนี้ครับก็จะแนะนำแนวทางว่า เขามันจะมีหลักการหลายๆอย่างนะครับ ที่เขาเอามาแนะนำนะครับ ก็ ผมว่า มันทันสมัยดีนะครับ ก็หนังสือที่ผ่านๆมาอาจจะ คล้ายๆกันนะ แต่ว่าอันนี้ก็คือว่าทันสมัยเหมาะกับยุคสมัยนี้นะครับ เหมาะสำหรับวัยรุ่นยุคนี้เลยนะครับ ที่ต้องการแบบบางคนอาจจะอยากรวยเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับลองอ่านเล่มนี้ดูครับว่า มัน จะเปลี่ยนแปลงความคิดของเราหลายๆอย่างนะครับ ว่าการ รวยเร็ว มันดีไหม แล้ว ถ้ามันดีต้องทำยังไงเพราะอะไรมันถึงไม่ดีนะครับหนังสือเล่มนี้จะ เขาเรียกว่าอะไรจะมี มุมมองหลายๆอย่างนะครับ ให้เราได้ลองศึกษานะครับ แล้วก็ลองเอานำมาใช้นะครับ ผมว่า หนาเหมือนกันนะดูเหมือนหนาเนาะแต่ว่าอ่านแล้วมันผมว่าอ่านสนุกครับอ่านได้เรื่อยๆนะแล้วก็ ผมว่ามันกระชับแต่ละบทเนี่ยมันกระชับดีเดี๋ยวก่อนนะผมดูก่อนว่ามันมีกี่บท มีอยู่47บท นะครับ ผมว่า แต่ผมอ่านแล้วไม่รู้สึกเบื่อเลยอ่านแป๊บเดียวจบละเล่มนี้นะครับอ่านมา เล่มนี้ผมอ่านจบมานานละ นะครับ ก็มีคนถามครับว่า แหกกฎคืออะไรก็คือแบบว่า มันต้องแบบว่ามีการ พลิกแพลงนะครับพลิกแพลงแบบว่า จะทำตัวแบบเดิมๆไม่ได้แล้วไม่ใช่ว่า ตั้งใจอ่านหนังสือเพื่อเข้าสอบเข้าโรงเรียนดีๆเพื่อจบออกมาได้เงินเดือน 15,000 อะไรอย่างเงี้ยครับก็คือว่าก็ต้องปรับแนวคิดทัศนคติกันใหม่นะครับ ว่า มันสามารถที่จะ เริ่มต้นที่จะ ลงทุนหรือว่าเริ่มต้นทำธุรกิจในช่วงที่เรา ในการเรียนได้เลยนะครับหรือว่าพนักงานประจำก็สามารถทำได้นะครับแล้วต้องใช้ แนวคิดแบบไหนนะครับถึงจะสร้างล้านแรกได้นะครับหนังสือเล่มนี้ ผมว่าก็ ทำให้เรา โฟกัสเป้าหมายได้ชัดเจนขึ้นนะครับแล้วก็มีแนวทางที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เท่าไหร่245กับเงินล้านนี่ผมว่า <laughs> เทียบกันไม่ได้นะครับอ่านสนุกครับลองซื้อมาอ่านดูนะสำหรับเล่มนี้ ถ้าใครอยากจะมี ล้านแรกกับเขานะครับลองดู นะครับส่วนหนังสือเล่มนี้ผมว่าก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้แหละก็คงจะ ได้อ่านนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ผมก็เริ่มใกล้จะได้ เล่นหุ้นกับเขาจริงๆได้เทรดหุ้นจริงๆแล้วนะครับก็ต้อง อ่านเยอะหน่อยนะครับช่วงนี้ต้อง <laughs> นะครับไม่ว่าจะ เป็นหลักการหรือเป็นแนวคิดต่างๆนะครับเพราะว่า ผมว่าการเล่นหุ้นมันอยู่ที่การตัดสินใจมากกว่านะครับ ตัดสินใจแต่ว่าการตัดสินใจต้องมีข้อมูลแล้วก็ต้อง มีหลักการนะฮะไม่ใช่ว่าตัดสินใจแบบ เหมือนการพนันแทงต่ำแทงสูงไม่ได้นะฮะก็คือว่าเราก็ต้อง มีข้อมูลด้วยนะครับแล้วก็ มีความอดทนนะครับก็ยังไง วิดีโอหน้านะครับวันนี้เดี๋ยวผมต้องรีบไปนั่งรอนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะทำออกมาของพี่บอยนะทำออกมา น่าจะประมาณ 5,000 เล่มอะนะผมอยากเป็นหนึ่งใน 5,000 เหมือนกันนะครับยังไงเดี๋ยวผมขอตัวไปกันก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ